โอ้ย <laughs> เกือบจะเข้าตาแล้วทุกคนไม่รู้เข้าโอ้เข้าตาแล้วทุกคน เข้าตาทุกคน ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเข้าตาแล้วลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย คนวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันครับทุกคนเส้นหมี่น้ำตกนะครับแต่ผมเอามา ต้มมาม่าใส่เพิ่มนะครับทุกคนนี่เพราะว่า มันอร่อยนะครับเดี๋ยวผมจะต้มมาม่าใส่เพิ่มนะทุกคนนี่ผมได้ทำการต้มมาม่าใส่เพิ่มแล้วนะฮะแล้วนะครับทุกคนนี่ แล้วผมทำการใส่พริกแล้วนี่มีลูกโดดด้วยครับทุกคนมีมะระด้วยทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวครับ ว้าวทุกคนนี่แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวครับผมเดี๋ยวทุกคน นี่มาม่าแล้วก็เส้นหมี่นะครับ มีมะระด้วยนะทุกคน ผมเป็นคนชอบกินมะระเหมือนกันนะ ลูกโดครับ ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย ลาไปก่อนครับผมทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้ย <laughs> เกือบจะเข้าตาแล้วทุกคนไม่รู้เข้าโอ้เข้าตาแล้วทุกคน เข้าตาทุกคน ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเข้าตาแล้วลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย